ครับก็เห็นใจผู้เสียหายนะครับที่ถูกรุมโทรมนะครับแม่ต้องบอกว่าเยาวชนช่วงนี้มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับไปดูเหตุเพลิงไหม้ครับที่อู่ซ่อมรถนะครับเฌอการช่างครับเขตย่านเขตบางบอนนะครับนี่รถเนี่ยวอดวายไปเสียหายไปห้าคันนะครับที่เศร้ากว่านั้นก็คือสุนัขนะครับสองตัวเนี่ยเป็นพันธุ์ไทยแล้วก็พันธุ์พิกบูเนี่ยหนีออกมาไม่ทันนะครับถูกไฟคลอกเสียชีวิตนะครับด้านเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานนะครับได้เข้าไปทำการตรวจสอบหาสาเหตุในวันนี้ครับเอาไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับผู้สื่อข่าวของเราได้รายงานว่าอย่างนี้ครับว่าเมื่อช่วงค่ำของวานนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบ มีนานะครับทางด้านร้อยเวรของสอนอนะครับบางบอนเนี่ยนะครับได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ภายในอู่ซ่อมรถนะครับถนนบางบอนที่สี่ซอยที่หกนะครับแขวงบางบอนเหนือเขตบางบอนกรุงเทพมหานครจึงได้ทำการประสานกับเจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิงและก็กู้ภัยบางบอนเนี่ยเข้าทำการตรวจสอบและก็สนับสนุนนะครับรถดับเพลิงณจุดเกิดเหตุจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นอู่ซ่อมรถนะครับเฌอการช่างและก็รับซ่อมช่วงล่างระบบไฟฟ้าและก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเลขที่นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบทับหนึ่งนะครับในลักษณะเป็นอาคารชั้นเดียวพนักงานเนี่ยได้พบแสงเพลิงอยู่เกิดขึ้นนะครับภายด้านหลังนะครับก่อนที่จะลุกลามเนี่ยไปติดรถยนต์และก็อะไหล่รถยนต์นะครับเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการระดมและก็ต่อสาย ฉีดน้ำนะครับเข้าทำการสกัดเพลิงไม่ให้ลุกลามแล้วก็ใช้เวลาในการควบคุมเพลิงประมาณสักสามสิบนาทีจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้แล้วก็เนื้อที่ประมาณสักหนึ่งร้อยสี่สิบตารางเมตรนะครับจากการตรวจสอบนะครับเบื้องต้นเนี่ยพบว่าไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและก็เสียชีวิตแต่ว่ามีรถเนี่ยนะรถยนต์เนี่ยที่จอดอยู่ภายในอู่และก็กำลังจะรอซ่อมเนี่ยเสียหายไปจำนวนทั้งหมดห้าคันนะครับรวมทั้งยังมีสุนัขสองตัวซึ่งทางอู่เนี่ยดังกล่าวเนี่ยเลี้ยงเอาไว้นะครับถูกไฟคลอกเสียชีวิตนะครับจากการสอบถามนะครับนายพลกิจนะครับอายุ สี่สิบสอง ปีเจ้าของอู่ซ่อมรถเนี่ยให้การว่าอย่างนี้ครับว่าปกติแล้วอู่แห่งนี้นะครับจะมีพนักงานของตนเนี่ยพักอาศัยอยู่เพียงคนเดียวในช่วงวันที่เกิดเหตุเนี่ย พนักงานของตนเนี่ยที่เฝ้าอู่เนี่ยไม่อยู่เนื่องจากออกไปรับงานนะครับวิ่งไรเดอร์นะครับแล้วก็ส่วนสุนัขเลี้ยงเนี่ยนะครับสองตัวเนี่ยที่ตายเนี่ยตัวแรกเนี่ยเป็นอเมริกันพิทบูชื่อว่าไอเสือนะครับแล้วก็มีสุนัขพันธุ์ไทยนะครับชื่อว่าบ๊วยแล้วก็ยังมีรถยนต์เนี่ยได้รับความเสียหายซึ่งเป็นรถของลูกค้าเนี่ยนำมาซ่อมนะครับแล้วก็รถของตนเองได้รับความเสียหายเนี่ยประมาณก็หลายแสนบาทนะครับแม่แต่ว่าเหตุการณ์นี้ต้องบอกเลยว่าทางด้านตำรวจนะครับของสน.บางบอนเนี่ยนะครับก็จะมีการประสานกับกองพิสูจน์หลักฐานเข้าไปทำการตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุนะครับการเกิดเพลิงไหม้ในวันนี้นะครับซึ่งอ้าวนี่ก็ถือว่านะไฟลุกไหม้แต่ว่าทรัพย์สินก็เสียหายและก็สุนัขที่เลี้ยงไว้ก็เสียชีวิตสองตัวครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
ตรงเนี้ย ปกติมีคนงานพักไหม
มีคนงานพักครับ
แต่ช่วงเกิดเหตุนี่
ไม่ ไม่ไม่อยู่
เอ่อ
เพราะว่าปิดแล้ว
ปิดยัง ปิดแล้ว
ใช่
อ๋อไม่มีใครพักที่นี่
ใช่ ปกติมีคนนอน แต่พอดี เอ่อ เขาไปวิ่งงาน Lalamove
อืม
ใช่ ปกติจะมีคนนอนนี่อยู่แล้ว แต่เขาจะกลับมาดึก ๆ ไง
แล้ว
หมาสองตัวนี้ของใครอ่ะ
ของ ของผมครับ
ของผมเป็นพันธุ์อะไรมั่งอ่ะ
ใช่ เป็นอเมริกันพิตบูล แล้วก็พันธุ์ไทย
พันธุ์ไทยชื่ออะไรมั่งอ่ะพิทบูชื่อ
ใช่ครับ ชื่อเสือกับก๊วย
ชื่อเสือกับก๊วยนะ
ใช่ๆ
พี่บูพี่บูชื่ออะไร
พิตบูลชื่อเสือ
อ๋อหมาไทยชื่อก๊วย
ใช่ ๆ
เลี้ยงมาเลี้ยงมานานแล้วดิ
ๆ นานแล้วพี่
เอามาเฝ้า
ใช่ ๆ เอาไว้เฝ้า
ปกติกลางคืนปล่อยไหม
จะมีช่วงปล่อยตอนเย็นอย่างเดียวครับ แล้วก็มาล่ามเหมือนเดิม
กลางคืนไม่ปล่อย
กลางคืนผมจะไม่ปล่อย ก็คือปล่อยช่วงเย็นให้เขาเดินเล่น
รถรถที่เสียหายส่วนใหญ่เป็นรถของใครรถลูกค้าหรือไง
รถลูกค้าด้วย รถผมด้วย
อืมรถของเราเองกี่คันนะ
ใช่ ก็จะมีเนี่ย แนว แนวเนี้ยครับ
สามคัน
ใช่ครับ
อ๋อส่วนฝั่งนู้นเป็นรถลูกค้า
ใช่ครับ
แล้วสีขาวที่เสียหายเล็กน้อยนี่ของใครครับ
อืม
ของลูกค้าหมดเลยครับ
เราซ่อม
ใช่
มีประกันไหมครับ
ประกันอู่เหรอครับไม่
อ่า
ไม่ ไม่มี
ค่าเสียหายประมาณเท่าไหร่เราทราบไหม
น่าจะหลายแสนอยู่ เพราะว่าของข้างหลังนี่ก็เป็นของ เป็นอะไหล่รถหมดเลย
ส่วนใหญ่เป็นอะไรรถที่เรามาสแปร์เก็บไว้
ใช่ ทั้งของ เอ่อ มือสอง ทั้งของใหม่
คันนี้ลงเต็มไม่ล่อไปเกินสี่แสนเหรอ
อืม
ใช่
เนี่ยคันเนี้ย
โอเค